ก็ไม่ดี ก็ไม่ดีก็ไม่ดีก็ไม่ดี
อันนี้พี่ธีมาไลฟ์กับพ่อ
เขากลับมาแล้วไม่ดี
พี่ธีเขาจะมาไลฟ์กับพ่อ พี่ธีจะมาไลฟ์กับพ่ออยู่เนี่ย
อยู่กัน
อ้าย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องพี่เอามาคืนพี่เลย มานั่งกับพ่อนี่ มานี่อ่ะพี่ธีอยากกินอะไรครับ รอก่อนนะทุกคนรอก่อนนะ น้องพี
น้องพี่ดูแก้วสิ อ่ะต่อไปของเราอันนี้ น้องพีพ่อเอาเก้าอี้ให้หนูข้างนู้นแล้วหนูไปนั่งข้างนู้นสิ
พ่อนี่มานั่งข้างๆพ่อนี่มา
ไม่ได้ไม่ได้
ไปน้องพีไปนั่งข้างนู้นไปเร็วๆทำดีๆ
มาเร็ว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  น้องพีมา
โอ้เรานี่
ฮัลโหล
แล้วกลางไลฟ์เลยนะ
ฮัลโหล
ไปไหนแล้วบอกพี่ทีกลับบ้านแล้วดีไหม
อ่ะ พี่ธีจะนั่งตักพ่อต่อไปไหมหรือพี่ธีจะ
อ่ะก็หนูเล่นกับพี่ทีสิลูก ไปนั่งข้างนู้นไป บอกอุ้มไปนั่งข้างนู้นไป อ่ะมา
สวัสดีครับทุกคน
โอเค
อ่ะนั่ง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 
อยากกินอยากกินอยากกิน
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆ
อะไรเนี่ย
ยำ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 
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อยากกินอันนั้น
อ่ะ
อยากกินอันนี้
วันนี้นะ
อยากกินอันนี้
<laughs> วันนี้นะครับเรามารีวิว
อยากกินอันนี้ไม่อยากกินอันนี้
เฮ้ย
โอเคกินอันนี้นะครับผมนี่เลอเดสตินนะครับเราออกผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับผมสำหรับวันวาเลนไทน์เราควรจะพูดถึงวาเลนไทน์ก่อนหรือว่าพูดถึงไอ้นี่ก่อนดี
สองอย่างเลย
ตรุษจีนเอาวาเลนไทน์ก่อนละกันลูกๆอยากกิน อ่ะนี่ครับ นี่ คุกกี้วาเลนไทน์
ไม่อยากกิน
อันนี้เป็นรสลายสตรอเบอรี่ เอามาพิธีกินอันนี้
ไม่เอา
นี่มีรสช็อกโกแลต ใครจะกินช็อกโกแลต
อยากเอาอันนั้นอยากเอาอันนี้
อ่ะได้พ่อแกะให้นะนี่สตรอเบอรี่
ไม่เอาอันอื่น
ดมก่อนดมก่อนดมก่อน เฮ้ยน้องพี
อยากเอาอันนี้ ไม่คัดบอก
อร่อยไหม
อยากเอาอันนี้
อ่ะหนูต้องพูดแล้วให้พ่อแล้วแหละว่าอร่อยเร็ว
อร่อยครับ
นี่แหละ มันต้องอย่างนี้ มีลูกไม่ทำมาหากินอย่างนี้ ช่วยกันลูกช่วยกัน อภิชาตบุตร
เปิดได้ค่ะ
อ้าวน้องเพมาแล้วน้องเพนี่
โอ้โห
คุกกี้เลอเดสตินอันนี้ช็อกโกแลตช็อกโกแลตเป็นไง อันนี้น้ำกินเลยนะแล้วบอกว่าอร่อยมาก
อร่อยครับ
นี่อภิชาตบุตรเกิดมาเพื่อชักค้ำชูพ่อแม่ สนใจสั่งได้นะครับที่ Le Destin นะครับผมใช่ไหมครับ @line ledestin.bkk นะครับ @ledestin.bkk ครับผมอ้าวตอนนี้นะครับ Star Party ดันขึ้นด้วยไม่รู้จะทำยังไงเลยเชียร์หน่อยครับ นี่ครับอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์สำหรับวาเลนไทน์นะครับผมตัวนี้เป็นคุกกี้สตรอเบอรี่นะครับมากับ เซตคุกกี้ช็อกโกแลตนะครับผมนี่มี dark chocolate กับสตรอเบอรี่นะครับอยู่ด้วยกันสั่งได้นะครับที่เลอเดสตินนะ กล่องละเท่าไหร่เดี๋ยวดูก่อนแป๊บหนึ่ง ขอดูราคาก่อนขอดูราคาก่อนอ่ะ งง เดี๋ยวนะสวัสดีทุกคนก่อนสวัสดีทุกคนก่อนเร็วหนู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับหนูชื่ออะไรอ่ะแนะนำหน่อย
พี่ที
พี่ทีมาทำอะไรครับวันนี้ ช่วยพ่อขายของหน่อยพูดสิ
เคยพ่อใครคะ
มันต้องอย่างนี้ <laughs> ขายอะไรขายอะไรนี่อะไรคุกกี้ไหม
คุกกี้
คุกกี้ของอะไรเลออะไร
โดเลสกิน้
เย น้องบีไหนพูดชัดๆหน่อยสิน้องบีอ้าวเลออะไร
โลเดสตีน
ครับอร่อยไหมครับ
ครับ
ส่งดาวเลยครับตอนนี้เหลืออีก2 นาทีเราไม่ได้เชียร์ดาวเลย
เหลือเขาชักที
เราไม่ได้เชียร์ดาวเลย โปรโมชั่นนะครับผมสำหรับ baby คุกกี้นะครับผม นี่10 ชิ้น380 บาทนะครับสั่งได้เลยแล้วถ้าเผื่อสั่งครบ 1,000 บาทเอาไปเลยครับปฏิทิน TP เย้ TP Calendar ยังมีอยู่เย้ อันนี้คือสำหรับ วาเลนไทน์นะครับต่อไปเป็นผลิตภัณฑ์ต่อไปของเรา สำหรับวันตรุษจีนเดี๋ยวพ่อกินเองตัวนี้เป็น ขนมเปี๊ยะ นี่น่ากินไหม
เพีย
อุ้ยเอ้าน้องพีมาบีของพ่อแตกหมดเลยพ่อจะกินอันนี้เป็นรสถั่วนะครับมันจะมีถั่วแบบมีไข่แดงกับไม่มีไข่แดงนะครับตัวนี้เป็นแบบมีไข่แดง เห็นไหมไข่แดงข้างในด้วย
ไหน ไหนไหน
เห็นไข่แดงไหมครับ น่ากินไหมลูก
น่ากิน
น่ากินมากเลยพูดสิ น่ากินมากครับ
มันไปทำเบรกแล้ว
ในระหว่างพูดนี้นะฮะดาวเราก็ยังรับนะครับผม เหลืออีก1 นาทีนะครับตอนนี้ต้องการอีก 1,500 ดวงเท่านั้นเอง นี่ครับ ตัวนี้นะครับเป็น ผลิตภัณฑ์สำหรับวันตรุษจีนนะครับสั่งได้นะตัวนี้ นี่ เดี๋ยวอ่าน ว่ามันเป็นไง เรามีสองไส้ให้เลือก มีแบบไม่มีไข่แดงนะครับกับแบบมีไข่แดง ตัวนี้คือมีไข่แดงก็จะเป็นสีนี้เดี๋ยวพอหยิบอีกอันนึงที่มันไม่มีไข่แดงมาให้ นะลูกอยู่ไหนอะ โบนะโบนะโบหยิบเอาถุงที่มันมีโบสีทองให้หน่อย ทั้งหมดก็คือสั่งได้ที่เลอเดสตินนะครับผม ตัวนี้ นี่เดี๋ยวแกะตัวนี้มาให้ดู ไฮอ้าว นี่เป็นไง
บีบี
อย่าบีบ น้องเพ
ไม่เอาไม่กินซื้อ
พิธีไม่กรีดลูก ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นแบบถั่วเหมือนกันครับ
น้องพี่มันเลอะเทอะหมดแล้วลูก
แต่ว่าไม่มีไข่แดงข้างในนะครับผมอันนี้ โหน้องพีทำไมหนูกินได้แบบ
โอ้ตายละ หนูนี่นะ
เฮ้ยเราได้สตาร์ปาร์ตี้เฉยงง
ได้เพราะว่ากินการ์ดเนี่ย
เช็ดมือได้ไหม
อร่อยมากครับ200ที่โรยัสติน
เอ้ยไม่เอาไม่ทำแบบนั้นของกินลูก
เช็ดมือได้ไหม
ได้ครับมา
ได้ครับ
ทางนี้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 ได้ทางนี้ได้
เฮ้ยนี้อร่อยอ่ะ ตัวนี้อร่อยตัวนี้อร่อย
ข้างเร็วลูก
อยากให้ทุกคนได้ลองมากนะครับ แล้วอร่อยอ่ะ ตัวนี้เป็นทาร์ตตรุษจีนนะครับผม
กินไม่ต้องกินเลยพ่อ
8 ชิ้นเราขายอยู่350 บาทครับ
โอ้น้องพี่กินดี
อย่างที่บอกก็คือถ้าเผื่อสั่งครบ 1,000 แจกไปเลยปฏิทิน TP นะครับผม นี่เข้าไปดูรายละเอียดได้ใน ledestin.bkk นะครับ
ๆ
หรือในเพจของ
มัน
Le Destin นะครับสั่งได้ทาง Shopee ด้วย
ไม่อยู่โดนแน่นอนนะเรา
แค่นี้แหละที่จะบอก ส่วนนี้คือสภาพของลูกผมที่แบบบิคุกกี้จนเละ
ชุดเลอะแล้วจบซักแน่นอน บอกก่อนเลย ไว้กินตรงนี้ถูกแล้วเราอะให้มันหกเป็นที่ๆสิครับลูก
อ่ะนี่ครับ อันนี้นะครับขนมทาร์ต ไอ้น้องพีไม่เอาหนูกินของหนูสิลูก อร่อยนะ
อร่อยมาก
พีไปนู่นแล้ว
อร่อยมากจริงๆหยิบที่โต๊ะกินด้วย
นี้ไม่ได้มี dragon
อยู่กับลูกชายแล้วไมเกรนจะขึ้น
อ๋อ dragon โอเค
อ่ะตามไปตามพิธีไปพิธี
พี่โชว์ดิโชว์ dragon ให้พี่สิพี่ทีมี dragon เหรอโชว์สิ นี่ โอ้โห
ทาร์ตนี่อร่อยจริงนะ อยากให้ทุกคนลอง
มาเสร็จยังกินเสร็จยัง กินเสร็จยังเราอ่ะ
แล้ว
ไปล้างมือ เพราะว่าใช้ข้างๆมันจะหล่นตามพื้น
นี่นะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูเลย ทาร์ตเป็นอย่างนี้
ทำไมต้องไปล้าง
ทาร์ตตรุษจีน
เลอะขนาดนี้หนูไปล้างมือลงมาโอ้โหทำหน้าทั้งอะไรโอ้โห โอ้ยลูกเอ้ยไป
ต้องจับลิ้นลง
หลับจับทำไมหลับลิ้นไปล้างมือเลย
เอา
เอาเรา
น้องอยู่ไหนหนูเช็ดมือยังลูก คุกกี้สตรอเบอรี่หมดยัง หมดแล้วใช่ไหมครับ มาหาลูกสาวกันต่อ อะไรอะลูกหัวเราะอะไรกัน <laughs> เอ้า ไหวไหม ขอบคุณคนส่งดาวทุกคนนะวันนี้พ่อเชียร์ดาวไปด้วยรีวิวขนมไปด้วย ถ้าสนใจก็สั่งได้นะที่ line @ledestin.bkk นะครับ ledestin.bkk มีคนบอกให้ตามพิธีไปหน่อยพิธีอยู่ไหน พิธี อยู่กับพิธีกันแป๊บนึง น้องพีคือกินอร่อยมาก น้องพีกับพิธีเขากินไอ้นี่ไปนะครับเป็น product สำหรับวันวาเลนไทน์นะเป็นคุกกี้สตรอเบอรี่กับคุกกี้ ช็อกโกแลต อะไรอ่ะ อุ้ยหนูทำอะไรลูก ลูกสาว พิธีคือเรื่องความสะอาดต้องให้เขานะใช่ส่วนน้องพีก็คือยิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์ อยู่กับลูกสาวมั่ง ช่วงนี้เราก็แฟชั่นตรุษจีนนะครับต่อไปนี้ก็คือทุกวัน หน้าตาก็ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะ แฟชั่นตรุษจีน เฮ้ยหัวเราะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะลูก อ๋อไหวไหมไอวาเอาสไปเดอร์แมนมาอีกแล้ว จริงๆแล้วคือน้องพีไม่เอาไม่ น้องพี เรานี่มันแสบจริงเลย
อุ้ยเรานี่มันตกใจมากเลยเป็นไร
น้องพีนะชุดข้างในนะก็เป็นชุดลายนี่แหละตรุษจีนเหมือนกันแต่ไม่เคยได้เห็นหรอก เป็นลายลูกมาหาพ่อมาหาพ่อมาโอ้โอ้โอ้เอ้า อะไรของหนูเนี่ย วิ่งมาหาพ่อก็ดีแล้วไง
อะไรไหนเจเหรอเจเหรอ
โอ้ยังไม่ได้ขอบคุณทุกคนที่แบบส่งดาวให้เลยอ่ะ
ไปกินอยู่
เดี๋ยวนะ เรามีดาวจากใครมั่ง เอาพ่อเช็คดูก่อน
อุ้ยยุงยุงยุง
โอ้มีคุณหมูเล็กส่งมา700ดวงคุณพจนีส่งมา500คุณฝ้ายส่งมา500ดวงคุณเชนฟางปะคุณฟางส่งมา300ดวงคุณจูน
นี่ยังมาสู้กับพี่ไป
129 ดวง
เอานี่ไปเอาสไปเดอร์แมนพี่ไป
คุณปรีดาวานส่งมา 110ดวง
นี่สไปเดอร์แมนเนี่ย ไปเลยไปเอาให้พี่ไปเลยนะ
คุณเจซี100ดวงคุณ โอ้มี ส่งให้หลายคนเลย
มาแล้ว
คุณธนพร
ใส่ไหมพี่ไปใส่
ส่งมา 50ดวงขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนที่ส่งดาวให้นะ
สู้กับพี่นะไปดูดิจ้า ปุ้งอุด
โอ้ย มาทุบพ่อทำไมฮะ โอ้ยนี่มาทุบพ่ออีก รับเลย ทุบพ่อทำไมเราพวกเราฮะ พูดอีกทีนะครับตอนนี้เลยเดสตินมีสินค้าตัวใหม่นะครับผมเราจัดโปรโมชั่นอยู่ด้วยจริงๆถ้าเผื่อซื้อครบทั้ง3อันนะทั้งอุ้ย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 
แค่นี้
ทั้ง3 product ใหม่ที่ส่งมาก็จะมีสิทธิ์ได้ปฏิทินนะครับว่าไงลูก ปฏิทิน TP นะเรายังเหลือแต่เหลือน้อยมากนะตอนนี้มันการพิมพ์ครั้งที่2โอ้โอ้โอ้ระวังลูก
มานี่ เบล
เอ้ย โอ้ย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 
จะเอาใช่ไหม
ทำอะไร
จะพูดแบบ
อัญญา ไอ้หวาลูกโอ้ยโอ้ยโอ้ย มามี มามียังไม่มาลูกพ่อพูดไปงั้นแหละ โอ้ย อะไรของหนู หนูเป็นไร โอ้ยโอ้ยโอ้ย จุ๊บพ่อหน่อยได้ไหมคะ จุ๊บพ่อได้ไหม น่ารักจังเลย ว่าไงไอ้วา
ไอ้ว่า mini heart พ่อดิไอ้ว่า mini heart
ไอ้วา mini heart ทำไงเฮ้ยไอ้วาทำ mini heart เป็นเหรอ
Mini heart อีกที่นี่ดิ mini heart
ไม่เอาไม่ดันหัวน้องแบบนี้ลูกหนูเล่นกับน้องดีๆสิครับเล่นกับน้องเบาๆน้องเป็นผู้หญิงนะ แสบแสบ
ให้น้องกินนิดนึงได้ไหมน้องกิน
แบ่งหน่อย sharing หน่อย sharing หน่อยเป็นพี่น้องกันแชร์กัน ขอบคุณค่ะด้วยขอบคุณพี่ด้วยอ่ะขอบคุณพี่ขอบคุณค่ะเออ
อยากเอาอีกเหรอ
ขอบคุณครับอัญญา อัญญาขอบคุณครับ แมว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 
อัญญาขอบคุณพี่เขาด้วยนะ
อยากเอาอีกไหม
โอ้พี่พีใจดีจังเลยอะพี่พี
โอ๊ยไม่เห็น
ใจดีมากเลย โอ้เอาตรงนิ่มๆให้น้องตัวเองกินขอบด้วยเก่ง <laughs> น้อย
ขอบเรายังไม่หมดเลย
ใช่ พี่พีใจดีมากเลยเห็นไหม ต่อไปต้องรักพี่เยอะๆนะคะโอเคโอเคไหมคะ โอเคไหมลูก โอเคหน่อยสิลูก อะไรเต็มพื้นหมดสงสัยเดี๋ยวฟ้าต้องเอาอะไรมาผ้าอะไรมาเช็ดด้วยนะ โอ้ย ไปลูก มีคนบอกอย่าดูเจ้าแสบ หน้าตาไม่เข้ากับตรุษจีนเลยค่ะเป็นฝรั่งโดยเฉพาะเลยอัญญา มีคนบอกใช่ไหมคะเอ้ยไอ้ว่าหนูยิ้มให้กล้องเหรอแล้ว ว่าไง
เอา
ระวังระวังระวัง เงียบเลยได้ของกินแล้วเงียบเลยนะคะ ฮะ กินเองเถอะลูก <laughs> ไม่ต้องแชร์หรอก โอ้ พิธีไปไหนเนี่ยพิธีชอบปีกวิเวกอีกแล้ว พิธีไปไหน ขอบคุณทุกคนที่ส่งดาวให้นะ โอ้ อ่ะไป คุณเบสตี้เบอร์รี่ส่งมา99ดวง คุณดรีมส่งมา49ดวงคุณดารารัตน์ส่งมา10ดวง คุณสาสีส่งมา50ดวง มามีออยฉันสรรหาเสื้อผ้าให้เข้ากับเทศกาลได้สวยสุดๆเลยค่ะเอาจริงๆนะ พวกเนี้ย มีคนส่งให้นะ <laughs> อันนี้ร้านไหนอะเดี๋ยวดูสิ พี่ฟ้าเดี๋ยวดูสิเดี๋ยวดูแบรนด์นะสิแบรนด์อะไรอะ เขาร้านอะไรอะ ให้เห็นว่ะ อ๋อนี่ เอ็มนี่ร้านเนี้ย <laughs> เก่งมากลูกเก่งมาก เอมเมอร์เอม ใช่ไหมประมาณนี้นะ ก็ไปตามกันได้ ลองไป search เอา น่าจะขึ้น ก็ต้องขอบคุณร้านทั้งหลายแหละร้านเสื้อผ้าสำหรับเด็กเนี่ยส่งมาให้เด็กๆใส่กัน
แกก็ไม่เจอน้ำตา
เดี๋ยวมันจะมันดูน้อง เฮ้ยน้องร้องมันดูน้อง
อ่ะแบ่งต่อไหม
อัญญา I love you พี่เกาะ ทำยังไงคะ
ขอบคุณค่ะก่อน
I love you อ๋อ
ดูไปก่อน
ต้องจุ๊บพี่ก่อนจุ๊บพี่ก่อนไอวาจุ๊บพี่ก่อน จุ๊บพี่จุ๊บพี่พีก่อน จุ๊บก่อนจุ๊บก่อน
อยากเอาอีกไหมคะ
<laughs> ขอบคุณค่ะด้วยขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะ ดูพี่ นะ เดี๋ยวค่อยดูดฝุ่นทีเดียว <laughs> ฟ้า เต็มไปหมด เลอะเตียงไปหมด คุณลัตติยาส่งมา99ดวง บอกว่าลูกสาวเขาเล่นกันแบบนี้เหรอคะ โอ้โหดูท่านอน <laughs> นอนดีๆหน่อยสิลูกไอวา ไม่ได้เป็นสาวเป็นนางนอนอย่างนี้ได้ไง เซ็นเซอร์กันปุ๊บ ป้าหนึ่งบอกสองหนุ่มไปไหน ป้าหนึ่งเพิ่งเข้ามาใช่ไหมเมื่อกี้เขารีวิวคุกกี้กันตั้งเยอะ เดี๋ยวจบไลน์แล้วป้าหนึ่งต้องแวะไปดูเลยนะ
อันยา โอเค Are you sure you gonna miss?
อุ้ยมันใหญ่เกินไปนะ
ใหญ่ไป ฉีกออกได้ไหม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องขับ
<laughs> ต้องขอบคุณสิลูก <laughs> บอกไม่เป็นไรไม่ต้องขอบคุณนะ <laughs> เท่จริงๆเลยเป็นพี่ที่เท่จริงๆ
บอกว่ามันรอไม่ไหวค่ะ
โอ้โหอันนี้กินแล้วก็โอ้โห คุณเมอรดาส่งมา99ดวงคุณอุดมพร20ดวงเอ้า อะไรของหนูลูก
เยอะเกินไปนะคะ
คุณแพรวส่งมา 35 ดวง
ค่อยๆเคี้ยวค่อยๆเคี้ยว
คุณอวัสยาส่งมา50ดวง
ค่อยๆกินนะไอ้วา ค่อยๆกินครับ ไหน ค่อยกินค่ะ
เราอ่ะไม่ควรนอนกินรู้ไหมลูก ถ้านอนกินน่ะจะกลายเป็น snake จริง เพราะว่าคนเราไม่นอนกิน
นายเขานอนกินเหรอ
คนนอนกินไม่ได้นะคนนอนกินจะกลายเป็น snake ไปเลย เชื่อพ่อ
ไม่กลายเป็น snake
ใช่เป็น snake แล้วแบบไม่มีแขนไม่มีขาเลยนะ
มันไม่ต้องทานแบบนี้ ไอ้ทานแบบนี้
ไม่มีแขนไหมเขาต้องแบบใช้ตัวไถไปอย่างเดียวเลยนะ แย่เลยนะต้องมานั่งกินดีๆเนี่ย อย่างน้อยก็เอาให้เหมือนน้องเนี่ยน้องนั่งกินเห็นไหม
แบบนี้เหรอ
ฮะ
แบบนี้
ใช่ลูก ลุกขึ้นมากินดีๆอ่ะโอเคยังแบ่งให้น้องมันชิ้นใหญ่ไปพี่ฟ้าดูสิ แต่ไอวาเขามีฟันแล้วล่ะเขาก็ กัดได้
ใช่ใช่เลย
อายาอายาอายา อายาอยู่นี่อยู่นี่
เจ็บไหมคะ
อายาอายาอายา
น้องยังไม่หมดยังไม่หมด
หมดแล้วนะเราไม่กินแล้ว
โอเคกินให้หมดเถอะลูกไป <laughs> พอได้ละ คุณจะหยุดได้ละ ตื้อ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  ตื้อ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  ตื้อตื้อตื้อ ตื้อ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 
อ๋อ
อยากให้น้องพีถึงกล้องร้ายเขาจะแบบไปกดให้มันดับอะสิ น้องพีอย่าปีน หมดแล้วลูกมีกระหม่ำมัมตลอด
อัญญา อัญญาครับ
ฮะยังเหลือเหรออู้ขอบคุณค่าด้วยอัญญาอัญญานี่ไงอัญญามาอัญญา อัญญา อัญญานี่ลูกเอาไหมคะขอบคุณพ่อก่อน ขอบคุณค่าก่อนเร็ว ไม่ขอบคุณไม่ได้กินนะ ไม่ขอบคุณไม่ได้กินนะคะ เอาพ่อให้ไอวานะ ไอวานั่งตักพ่อแล้วเนี่ย
โอเค
มันจะรู้คืนอะไร
ไอ้วากินไหมคะ
จริงเหรอ
เอาไหมขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พี่ว่าไม่ได้จัดเรา
ดูพ่อ พ่อป้อนงั้ม
เราไม่ได้จัดเรานะ
คนสวย นี่
อุ้ย โอ้ย no no ไม่เอาอย่างนี้ no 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 no
พี่ฟ้าจะเข้าไปเหรอ
ไปไหน
พี่ฟ้าจะ บินเหรอ
คุณรัตติยาส่งมา100ดวง
โอเคพี่ฟ้าไปเลยได้
จริงเหรอเดี๋ยวเรามาต่อลงมา
เอลิซาซิมสัน
ไปแล้วนะ
500 star thank you ว้าว
พี่ฟ้าไม่จัดนะ
ไปไหน
ใครทิ้งขยะ พี่ฟ้าไม่เลยนะ
โอเค
เป็นไรอยากออกมามีมาช่วยหน่อย อุ้ยระวังลูก
ให้ทำอะไร
เราไลฟ์อยู่นะ
ไม่จืดอุ้ย
เขาคิดถึงเธอ เมื่อกี้น้องพีเอา
นู่นไปกิน
ขนมปังมาแจกน้องด้วยนะ
อ๋อเหรอ
พี่ทีอยู่ไหนอะ
พี่จีไปกินโดนัทหมดไปชิ้นครึ่งอ่ะ
เหรอ เมื่อกี้ทีกับพีช่วยเราขายเลยเดสตินด้วยนะ
หรอ ทำไมเก่งจังอะลูก
ขายเก่งมากเล
จริงเหรอขายยังไงไหนขายให้มามีดูสิ
ย คุกกี้อะไรนะ
คุกกี้ปลาไหล
ฮะคุกกี้ปลาร้า
คุกกี้ปลาไหล
คุกกี้ปลาไหลเหรอมีด้วยเหรอ
เราไม่เคยเห็น
ไม่ใช่ทางนี้ลูกทางนี้ค่ะ
รสชาติแบบคุกกี้ปลาไหลเลยนะ
เมื่อกี้ น้องพีถือ
อุ้ยนี่ไงพี่ทีมาแล้ว
คุกกี้ปลาไหล
โอ้ยเบาๆลูก
คุกกี้เพชร
ต่ออะไร
เฮ้ยมันจะไม่
คุกกี้ขนม คุกกี้เอมิเลต
นวมใหญ่ ปุ๊บทีเดียวอ่ะ
คุกกี้พิซซ่า
ทำไม
ประตูอ้าเลยอ่ะ
คุกกี้บอ
ประตูอะไรแม่
คืออะไร
ประตูห้องลิซ่า
คุกกี้เกิ
โอ
อ๋อมันไม่ได้
ร์ล
้
ปิดมันไม่ได้ล็อก
คุกกี้คน คุกกี้บ้าน
น้องพีไป
คุกกี้ ocean
โยนพลังเลย
เอ้าทำไมโยนทิ้งล่ะ
คุกกี้แดน
คุกกี้เลอเดสตินอร่อยไหม
คุกกี้
เล
ระวังลูกโอ้ยเดี๋ยวเท้าโดนหน้าห้อง
คุกกี้บอล คุกกี้บอล
ไอตัวนี้อร่อยนะทาร์ต
คุกกี้
ถั่ว
I gonna see everybody
เหมือนขนมเปี๊ยะข้างในเป็นถั่วกวน
ดูพี่ด้วย
ทีละคนลูกมันมีไม่ไหว
อัญญา
จริงๆ
จริงๆมันไม่ปล่อย
เอาน้องออก เอาน้องออกว่ะ โอ๊ยโอ๊ย
โอ้ยระวังระวังระวัง
น้องพีคะ
น้องเจ็บลูกไม่เอาไม่เอาไม่เอา
น้องพีออกมาก่อนเมื่อวานน้องพีขี่คอหมามีเยอะแล้วนะ
อ่ะก่อนโอเขาก่อนโอเขาก่อนเขาโดนพี่กระแทกนะ
โอ้เอาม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 า เนี่ยแหละมันนิสัยเหมือนพี่น้องพี่อยากกัดมามี
น้องพี อ่ะพอหยุดไลฟ์ดีกว่า <laughs> เดี๋ยวจะได้เห็นด้าน
อะไร
<laughs> มืด
น้องพี่ทำอะไรอ่ะ
ไอ้น้องเพ
ดูดิคนนี้เขาจะพูดอยู่แล้ว เออมันนี่เก่งจริงๆ นี่ น้องพี
โอ้ย
เขาพับแล้ว
หมดแรงสิว่าว บ่นอะไรอะเราอะ บ่นอะไร
เจ็บแล้ว แก้วน้ำอยู่ตรงนี้
การมา
น่ารักจริงเลย ดูดูไอ้วะ โอ้ย
ไหนหอมแก้มแบบนี้สิ ไหนหอมแก้มแบบนี้สิ หอมแก้มแบบนี้สิ
เอาอันนี้
เอ้ย
เอาออกไป
เฮ้ยอย่าโยนสิลูก
ไม่โยน
มาทับ ตรงนี้
อัญญา
นี่บอกว่าพ่ออย่าเพิ่งโอเคนะแหมอย่างนั้นรู้พ่อกำลังจะโอเคเลย